I've given up. I'm sick of feeling. Is there nothing you can say? Take this all away. I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong with me? I don't know what to take. Thought I was focused, but I'm scared.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Infinity Cat Gamer นะครับ แต่วันนี้เรามาอยู่กับแคนโด่งดังในอันดับ 10 ของประเทศเรานะครับ แคนอะไรครับ
UzumakiE-Sport
โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่นออนแคกกันนะครับ เป็นยังไงติดตามเลยครับผม โอเคครับ เฮ้ยเล่นมุกกันดิ
ครับคุณสองคนวันนี้จะเล่นไพ่อะไรครับ
เอาสลับกับ
เล่นไพ่นั้นเหรอครับเดี๋ยวผมแจกให้นะครับ
วอลเกอร์ครับขอบวอลเกอร์
ได้ครับได้ครับตกลงคุณจะเล่นอะไรกันแน่ครับ
เอาปักเด้งดีกว่าครับ
ได้นะครับป๊อกเด้งนะครับผมแจกนะครับ ครับครับ เราก็มาเริ่มทำการเล่นกันแล้วครับคุณกี่แต้มครับ
ป๊อกเก้านะครับ
โอ้โหครับ คุณครับจ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ครับ คุณเท่าไหร่ครับครับ
ปักเก้าสองเด้งครับ
โอ้โหก็จ่ายสองเด้งครับ ครับ ครับมาแจกครับ ครับ คุณได้เท่าไหร่ครับ
ปักเก้าสามเด้งครับ
เป็นมึงป๊อกไปจังวะ ไอ้เหี้ยโกง
เอ้ย
หนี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  หนีไปไหน มึงโกงกูไอ้สัส อะไรวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ตาย โอ้
ไอ้สัสไปไหนมึงไปไหน ไหนวะแม่งไวชิบหายเลย
นี่คือ
มึงไปไหนไอ้อ้วน หนีหนี
เป็นการพนัน โกงๆนะครับ
ทักแม็กก่อน ครับ มึงหนีไปไหน มึงขึ้นหอไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้สัตว์อย่างนี้
พี่ครับพี่ RPG อยู่ตรงข้างข้างพี่อยู่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปามก็ตายบนหอ
พี่ปาม
โอ้โห วิวยังสวยนะครับ
มันยิงเราพี่ปามเรายิงมันต่อเลย
วิวสวยมากครับ จับผมไม่ได้แล้วครับ
กิ
หนีไปไหนเฮีย
เรามาเล่นไพ่ที่ ตรงนี้กิมาถ่ายดิบ่อนคาสิโนอ่ะเอาโพสเนี่ย
ไม่ มันยังไม่เสร็จตานี้
หนีไปไหนวะ แม่งไวชิบหายเลย
เดี๋ยวกูต้องตัดไอ้ตรงที่พวกกูมาคุยไอ้พวกไอ้เนี่ยประชุมกันเนี่ย
กูเจอแล้ว ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
พี่ปาล์มยิงมาเลยยิง
หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
<laughs>
เกม
มาดูรีวิวในการกระโดดข้ามตึกอย่างสวยงามนะครับ ดูวิธีการกระโดดครับ ดูนะครับอย่าตกใจนะครับย่า
เกยละไป เฮ้ยพี่ เดี๋ยวผมตามไปช่วยเอง ยกอ้าวผมบินไม่เป็น ไก่ละไป <laughs> แย่
ครับเราก็จะมาปล้นเพชรนะครับ
กระโดดให้มันดีๆนะครับ
เราจะมาปล้นเพชรด้วยปืนนี้นะครับตามมาเลยครับ
โอเคครับ
โอ้ยไม่
ครับคุณก็มาดูการปล้นเพชรนะครับ ปืนนี้ครับเป็นปืนที่น่ากลัวที่สุดในเกมนะครับคุณดูวิธีการยิงครับ
แจ็คแฮมเมอร์
ครับ แค่เสียงก็น่ากลัวแล้วครับ
โอ้โหครับ
ชื่อปืนกับ
ครับแล้วก็จะมาปล้นเพชรครับ
<laughs> ไม่แตกครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
โอ้ยเอารวยแล้วรวย
ไอ้มึงทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูวะ
โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โหครับ
<laughs>
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการปล้นทรัพย์เนี่ย อาจจะทำให้คุณตายได้นะครับ <laughs> ขึ้นแล้ว นี่ก็คือการ
เอ้ยมันเครื่องบินทำไมไม่ขึ้นวะ
ก็
ขึ้นเครื่องบินกันนะครับ เราก็มาอยู่ขึ้นเครื่องบินแล้วทำไม
อุ้ยไม่กล้ายิงไม่โดนเจ้าคุณกิกล้ายิงไม่โดนเจ้าอะไรวะเนี่ย
มันไม่ไปเลย โห โอ้โห ฮะ
ไอ้กี่เครื่องบินมันไม่ยอมขึ้นว่ะ
เป็นอะไรที่น่าพิศวงี
ก่ครับ
มันเฟลเหรอมันเฟลเหรอมันเฟลเหรอเอ๊ะ
ก ด ฟิลครับ
ไอ้คาเอ็มดิกี่คาเอ็มดิเร็วๆเอ็มให้กี่คาดิ
ก ด
เฮ้ยพี่ดับออกมา
เขาออกไม่ได้ครับเขาติดอยู่ในปืนมันคือการบั๊กอย่างหนึ่งครับ
เอ้ยพี่ติดอยู่ในเครื่องบิน
แล้ว คนที่ขี่ได้ก็คือน้องกินะครับ
ฮะ
เฮ้ยอย่าปาดิกิอย่ายิงอย่ายิง
ฮะ อ่ะ
ขึ้น
ผม
ไอ้
ไปขับครับ
มันไม่ได้อ่ะ
กด E กด E E
ให้ กด E เหรอครับ
เออได้ละ
อ๋อ
แต่ท็อปก็จะออกมาได้
มา มึงยิงกูเหรอมึงยิงเหรอเอ็ม
นี่
เดี๋ยวอันนี้เฟล <laughs> คือ นี่คือ มาแคก คนไทยบินได้นะครับ
โดดไปดิ กีโดดิกีโดดิ
นี่คือคนไทยบินได้ครับคนไทยบินได้
บาย
เอ้ยนี่เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูคนเอ้ยไอเอ็มนึงลองตัวแดงนะเว้ยตกมาไม่ตายอ่ะ
เนาะ
พร้อมมากนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไอจีฆ่าตัวตาย
อันนี้คือ
ไอจีมึงอะ
ตื่นเต้นมากครับ
ฆ่าตัวตาย
คนไทยบินได้เวอร์ชันที่2นะครับ
ครับพร้อมนะครับ บินเลยครับ1
คนไทยบินได
2
้
3เอ้ย ไม่บินอ่ะมันต้องลูกสองตอบ
slow motion
ต้องเอาลูกสองตอบ
ครับ
ครับจะก็ช่วยจับภาพที่ตัวผมด้วยนะครับ ครับแค่เรามันเป็นแค่กากๆนะครับแม่ครับกระโดดขึ้นด้วยตัวเองไม่เป็นนะครับต้องให้คนอื่นมานั่งครับ
ครับมันเป็นวิธีการกระโดดไกลๆกากๆครับ
ครับเราก็จะมาสาธิตนะครับ ครับแล้วก็มาดูกันครับเดี๋ยวรอให้ทีมงานอุซุบุกิอีสปอร์ตพร้อมกันนะครับ ส่วนผมก็กะกินเกียร์นะครับ
ไอ้ตุ๊กวัวนี่บังกูแม่งเดี๋ยวฟันหัวทิ้งเลย
ครับพร้อมนะครับ มาสิครับช้าๆเดี๋ยวมีทีมครับ
ขึ้นไม่ได้ครับอะไรไม่รู้เอ้ยขึ้นไม่ได้
ครับ มานะครับ ผมก็จะสา ครับ โดดมาเลยครับคุณโดดมาเลยครับ โดดมาครับ คุณโดดมาเลยครับอ้าตก
บายบายบาย
เอื้อย <laughs>
เฮ้ยนี่เฮ้ยข้าได้มีดบินเอ้ยข้าได้คนบินใหม่แล้ว
อันนี้คือ อาการของผู้ที่ติดเชื้ออีโมนะครับ
เรามายกร้อนกับงาน เรามาเต้นโคโยตีก็ โอ้ขันหูนี่นึกเป็นอะไร แล้วท่าเด็ดที่ผมชอบที่สุดนะคะ
<laughs> เสร็จแล้วครับ ผู้ที่ติดอีโมเนี่ยครับก็ เอื้อ
แย่งแฟนกู
นี่เฮ้ย
มึงแย่งแฟนกู
เอื้อ เอื้อ วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นคาวบอยกันนะครับเล่นยังไงนะครับขั้นตอนก็คือว่าหยิบปืนมานะฮะ
เออ
แล้วก็โอเล่โกโก้คันมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทิ้งปืนไป
เออเออเออ
ปืนพกด้วยนะฮะ
เออสักที
ครับผมครับครับ
เสร็จแล้วก็มายืนอยู่ตรงกลางครับแล้วหันหน้ากลับไปครับ แล้วก็นับ3 2 1แล้ว
ไม่
มา
เดินไปครับ
ได้บอกให้
อีกแล้ว
เดินไปถึงสุดครับเสร็จแล้วหันกลับมาใหม่
หาเขาไปโง่ขนาดโอ้เหลือ11เปอร์
แล้วก็ไล่ฟันเลยครับ
โอ้ ไม่
กระโดดไป fucking come on
ไปแล้วออกนอกสนาม
เอา ไอ้เกียร์นี่หนี ไปไหนก็ ที่จริงนะฮะเขาห้ามหนีจากตรงนี้นะฮะแต่ไอ้นี่มันวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ
มัน
เอ้ย
เฮ้ย
แม่ง
ใครคว้างมีดอะไรมาวะ
เมาส์เกมสตอมเว้ย
พี่เราไปไหนมา
ดูซะหน่อยละ ไปตลาด
ไปตั้งแต่เช้า